ครับเขามีเหมือนแบงค์ BRI ที่แบบว่าให้ทำธุรกรรมทางด้านการเงินนะครับ น่าจะเป็นแบบว่าติดต่อเรื่องธุรกรรมอะไรต่างๆ เชื่อมกับระบบ ต่างๆนะครับ เขาก็ มา ให้ทางร้าน แล้วก็มีขายซิมขายอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือ ผมลืมบอกไปว่าที่นี่ถ้าเป็น ร้านแบบนี้ไม่ต้องเสียภาษีถ้ามีรายได้ที่สามารถพิสูจน์ได้เกินกว่า ถ้าผม แปลเป็นเงินไทย 100 ล้านที่นี่ก็เท่ากับ ถ้าปีหนึ่งมีรายได้เกิน 260,000 260,000เนี่ยจะต้องจ่ายภาษีครับ แต่ถ้าปีหนึ่งรวมกันแล้วไม่ถึง 260,000เนี่ยไม่ต้องจ่ายนะครับ ก็ฟรีหมดนะครับ หมายถึงว่าความเป็นอยู่ความอะไรเขาก็แค่แบบว่า คิดแค่ภาษีมูลค่าเพิ่ม ในการที่จะใช้ ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วก็จะแชร์ให้กับรัฐบาล แล้วก็ได้กลับมา <laughs> ขอบคุณที่ติดตามครับ